นโมมิพุทธเตชะสารตานตายธรรมมิคาเตจปัสสิติปัสสิทวานารายปารมิสุราสิติพรหมมาจินทาจัจตุโลกะคามี พระกาฮาสมุทาผู้ตุงคังข้าจะสารัมผชัยยาปัสีทิ่ปาวันตุเตใจยาชัยาทอรณีทอรณีอุทาทิอุทาทินาทีนาทีใจยาชัยาขะคลละทลละนิัยนิไรใสเสนนเม รุราชาพนนรดีชัยชัยคะคมพีประสมพีนาเคนทานาขีปีสัตยภูตะกาลีชัยชัยะตุนนิมิตาโรจีชัยยชัยะสิงกีสุธาธานามุข้าชาชัยชัยวรุณ นโมุคาสะตราชัยยชัยยะจปากินาคากุลคันทกชัยยชัยยกัสยาคนาตุรงสุกรพภูชงสีหาปียคาทิปะชัยยชัยวรุณนโมคาญาตราชีตาคีตาเสหนาหารี ปุนาสุทิโนราณีชัยยชัยยสุขาสุขาทีวิชัยยชัยยทอราณีตาเลสัทธาสุชัยยะชัยยชัยยทอราณีสันตินสัทธาชัยยชัยยมังการาตรัญญาภาวะเคชัยยชัยยวรุณนายยะ เคชัยยชัยยรักษาเสสุรภูชาตเฮชาชัยยะชัยยะพรหมินทักขานาชัยยะชัยยะราชาธิราชศักชัยชัยยะชัยยะปัตาวิงสัพพังชัยยะชัยยะอรหันตตา ปัจเจกพุทธสาวังชัยยชัยยะเหสุโรหะโรหารินเทวาชัยยชัยยพรหมมาสุรักโคชัยยชัยยนาโควิรุณหโกวิรูปะโคจันทิมารวิอินโตจาวนะไยโยจักเวโร waruno pica hakiyoyo capa junuhukumaharo dataratako